สิ่งหนึ่งที่ครูเก๋มักจะพูดอยู่เป็นประจำ นั่นคือถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จและคุณอยากจะร่ำรวย สิ่งหนึ่งคือคุณต้องสามารถที่จะพูดหรือว่าสื่อสาร เพื่อชักจูงให้คนคล้อยตามคุณได้ เพราะเงินอยู่กับคน ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำให้คนชอบคุณ มีความคิดที่คล้อยตามคุณ คุณจะไม่สามารถที่จะทำเงินได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เทคนิคเบื้องต้นในการที่คุณจะสามารถจูงใจคนให้ยอมคิดตาม ทำตาม นั่นก็คือ คุณจะต้องมีวิธีการพูดเพื่อให้เขาชอบคุณค่ะ เพราะคนที่ชอบจะมีแนวโน้มที่จะยอมทำตามคุณ มากกว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณ อีกอย่างก็คือการที่จะทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่ว่าจะด้วยการพิสูจน์ความสามารถของคุณเอง หรืออะไรก็ตามแต่ เพราะคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ จะมีแนวโน้มที่จะยอมทำตามคุณมากกว่าคนที่ไม่เชื่อมั่นค่ะ แต่นอกจากสิ่งนี้แล้ว ก็ยังมีสิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถจูงใจให้คนยอมคิดตามและทำตามคุณได้ นั่นก็คือความสามารถในการพูด และคุณต้องพูดอย่างผู้นำนะคะ ไม่ใช่พูดไปเรื่อย ไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อ ไม่ใช่พูดในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง ซึ่งมันจะทำให้คนอื่นเข้าใจ ถ้าคุณสามารถพูดได้อย่างผู้นำ คนจะคล้อยตามและเชื่อในสิ่งที่คุณพูด ซึ่งหลักการสำคัญวันนี้ครูเก๋มีมาฝากคุณทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 คุณจะต้องถ่ายทอดพลังของคุณเข้าไปสู่คนที่ฟัง นักจูงใจจะต้องใช้พลังงานในการจูงใจ และพลังนั้นจะต้องเกิดจากความเชื่อมั่น ดังนั้นคุณจะต้องแสดงความเชื่อมั่นของตัวคุณเองออกมาให้เขาเห็น สบตาเขาในขณะที่คุณพูด พูดเสียงดังฟังชัด ท่าทางหนักแน่น และการแสดงออกเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูด และมันจะถ่ายทอดความเชื่อนั้นไปสู่ผู้ฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณแสดงออกเหมือนกับคุณไม่ค่อยมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณจะถ่ายทอดไปสู่เขา มันคือความรู้สึกไม่เชื่อมั่น บางครั้งคนฟังเขาไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณพูดมากเท่ากับท่าทางในขณะที่คุณพูดหรอกนะคะ ถ้าคุณแสดงท่าทีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มันจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับเขา มันก็ไม่ยากที่เขาจะเชื่อคุณ ไม่ว่าในใจของเขาจะมีความลังเลสงสัยอยู่ก็ตาม ดังนั้นการสร้างพลังให้กับตัวเอง และถ่ายทอดพลังของคุณไปสู่ผู้อื่น เป็นเรื่องที่สำคัญและคุณต้องฝึกเรื่องนี้ไว้ค่ะ ข้อที่ 2 การสื่อสารของคุณจะต้องชัดเจน การที่คุณจะโน้มน้าวให้คนอื่นยอมรับ คิดตามคุณได้นั้น คุณจะต้องเข้าประเด็นที่คุณจะต้องพูด และที่สำคัญคือเข้าประเด็นโดยเร็วอย่าเยินเยอะ ไม่ใช่คุณพูดไป 5 นาที 10 นาที คนฟังยังทำหน้างงอยู่เลย เหมือนจะไม่รู้เรื่องว่าตกลงคุณจะสื่อสารอะไรกันแน่ หรือบางทีเขายังไม่เข้าใจว่าคุณกำลังจะพูดเรื่องอะไรอยู่ ดังนั้นนะคะ การสื่อสารให้ชัดเจนมันเป็นทักษะที่คุณจะต้องฝึก และคุณต้องจำไว้ว่า ศิลปะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการจูงใจ นั่นคือการทำให้สิ่งที่ยาวเป็นสิ่งที่สั้น ดังนั้นจงพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจของคุณอย่างสั้นๆ กระชับ ได้ใจความ อย่าเยินเยอะ อย่าออกนอกประเด็น เพราะมันจะทำให้เขาหมดความสนใจได้ในทันทีค่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ก็คือการพูดติดติดขัดขัด บางคนอาจจะมีคำว่าเออ มีคำว่าอา มีคำว่าอืม ซึ่งมาแทรกอยู่แบบนี้ในแทบจะทุกประโยค มันมีบ้างไม่เป็นไร แต่ถ้ามันบ่อยๆเข้า นอกจากจะเป็นการขัดจังหวะความสนใจของผู้ฟังแล้ว มันยังจะทำให้คุณดูไม่มั่นใจ ดูไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเวลาที่คุณต้องการจะพูดจูงใจใคร อย่าให้มันมีท่าทีสับสน อย่าให้มันมีท่าทีไม่แน่ใจ อย่าให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาขัดจังหวะ วิธีที่จะช่วยได้ดีที่สุดก็คือการฝึกค่ะ ยิ่งคุณฝึกฝนไว้ล่วงหน้า คุณฝึกซ้อม คุณพร้อมและเต็มที่ในเนื้อหาของคุณ คุณจะสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้เป็นอย่างดี คุณจะพูดได้อย่างลื่นไหล และสิ่งที่คุณพูดจะจูงใจคนได้ง่ายขึ้นค่ะ ประเด็นปิดท้ายในข้อที่ 3 การพูดอย่างผู้นำเขาจะขจัดทุกข้อสงสัย การถ่ายทอดความคิดที่มีพลังที่สุด คือการทำให้คนอื่นเชื่อแบบเต็ม 100% โดยไม่มีข้อสงสัย ดังนั้นคุณลองคาดเดาว่า คนที่มานั่งฟังคุณ เขามีข้อสงสัยอะไรอยู่ในใจ คุณอธิบายในสิ่งเหล่านั้นให้ชัดเจนไปเลย นี่คือเทคนิคที่นักจูงใจทุกคนทำค่ะ พวกเขาไม่ได้เอาแต่พูด แต่ยังอ่านความคิดของคนที่กำลังฟังอยู่ได้ด้วย และเขาก็จัดการกับข้อสงสัยก่อนที่จะมีโอกาสได้ตั้งคำถามซะด้วยซ้ำ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีการตั้งคำถาม คุณก็ต้องไม่แสดงความลังเลออกมาให้เห็น และคุณต้องสามารถที่จะให้คำตอบที่ขจัดความสงสัยได้จนหมดสิ้นในคำตอบเดียว โดยที่คุณไม่ต้องมีให้เขามาถามคำถามเพิ่มเติมอีก นี่เป็นเรื่องราวของความสามารถ เป็นไหวพริบในการคิดที่คุณจะต้องฝึกไว้ และถ้าคุณอยากเป็นนักจูงใจที่บรรลุผล คุณสามารถนำ3ข้อนี้ไปลองใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไร สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่ค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ